จ่ายค่าเน็ตหรือยังคะ
พัดลมจะพังแล้วพี่เอ็มพัดลมไม่หมุน
ไลฟ์แล้วนะ ได้ปลั๊กสามตาก็จะพังพัดลมก็จะพังนี่นะคะเน็ตก็ได้ เน็ตได้
ติดเพดานเลย
จ่ายนี่ไลฟ์แล้วนะ
ใบสัก
ไลฟ์
2 เมตร
แล้วนะ
เหมือนที่ XO อ่ะที่หนูทำแบบนั้นเลย ร้านเราอ่ะเพดานอย่างเงี้ยอันนี้คือจริงใหญ่
เราจะโดนไหมแกพูดคำว่าร้านเหล้า ไม่เป็นไรค่ะคุณน้องให้อภัยรอลูกค้ามาก่อนอย่าพึ่ง
หนูไม่มีไหม
อ๋อไม่มีไหม
พี่เอ็ม
รอลูกค้ามาก่อน <laughs> อย่าแอบดู ออมเตรียมโทรศัพท์ไว้ถ่ายได้ชันผ้าเร็ว
ใครเร็วใครได้นะมาแค่สองลูก
ไม่มันไม่ขึ้นอีกแล้วคนดูอ่ะ โทรศัพท์ดูดิอ้อมมีลูกค้าดูไหม ถ้าไม่มีลูกค้าดูลงไลฟ์ก่อน ปรากฏว่าไลฟ์ผิดอันเดอร์ไปเป็นไลฟ์เฟซส่วนตัวอีกเหมือนวันนั้นนะ ยังขิดจริงเหรอ
คนแล้วค่ะ
50,000 คนแล้วเหรอแก
มาแล้วค่ะพี่สิริการ
คุณแม่ แป๊บหนึ่งคุณแม่
โอ้ย7,000 คนแล้วค่ะ
แม่
มาสองลูกนะครับ
มาสองลูกแม่อันนี้อะไรมาก่อนนะอันนี้แจ็คเก็ตเบส
ใครเร็วใครได้
90,000 คนแล้วค่ะ
แม่เอะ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 ก็อ้อมใส่จานป้าเลยลูก
100,000 คนแล้วแม่
แสนคนละแสนคนละ แม่แอะแอะอุ้ยแม่แม่แม่ แม่สิริการขายเสร็จหรือยังเมื่อไหร่จะมาหาฉันจ้าแม่สิริการ อุ้ยอ้อมโทรศัพท์พี่ไม่ขึ้นคนดูเลยแต่ว่าขึ้นคอมเมนต์นะ สะอาดมากเจอสะอาดมากเธอสะอาดมากเธอดูผ้าสิ เธอดูก่อนนะคะ
เก็บเบสบอล
เขาเขียนเป็น stadium jacket นะแม่ตัวนี้ เริ่มเลยไหม เริ่มเลยดีกว่าแม่อย่าพึ่งดิแม่อย่าพึ่งสิแม่อย่าพึ่งสิ
บอมเบอร์
สะอาดมาก แม่ดู
บอมเบอร์ไม่ใช่รวมเบสบอลติดบอมเบอร์มา
แม่เดี๋ยวดูงานก่อนเขาเขียนเป็น stadium jacket จ่อมก็แปลตรงตัวเลยก็คือเบสบอล ซาร่าเหรออ้อมโชว์เลยช่วยพี่โชว์แหละมันเยอะไงแกวันนี้จะไลฟ์3งานเลยนะแม่ถ้าฉันไลฟ์คนเดียวคือฉันตุยแน่เพราะฉันจะไลฟ์หมวกด้วย ซาร่าเลยเหรอแม่มาโอ้โหแม่เป็นแม่ดูดิโคซ่า
ครับ
bomber เขียวขี้ม้าแม่ bomber เขียวขี้ม้า
ใช่เอาให้หนูหน่อยอ๋อ
แม่ โรงงานเขียนมาเป็น stadium jacket เอาแบบอันไหนมั่ง ตัวนี้มาแบบอุ้ยอันนี้สไตล์เนี่ยอันเนี้ยแจ็คเก็ตเบสบอลเอาขึ้นเราไปก่อนขึ้นเราทุกตัวเลยคุณน้องขึ้นเราทุกตัวเลย
ไม่พี่เอ็มบอกว่าไม่เอาตอนนั้น
เอาเหรอทำไมอะใจร้ายจัง <laughs> คุณแม่เอาอ้อมมันไม่ขึ้นคนดูของพี่แต่ว่ามันขึ้นกับเครื่องอื่นแม่ตัวนี้สองด้านเลยสองด้านเลยไป bomber ค่ะ bomber แม่มันเป็นสไตล์ bomber นะ แม่ดูดิแต่ว่าต้องดูไปก่อนโอ้ยนี่เบสบอลเบสบอล แม่เป็นเบสบอลแบบติดแป๊กนะเป็นแต่แบบติดแป๊กนะเธอนี่ แม่แม่แม่มา
โอ้ยแก๊ปนะนี่
นี่เบสบอลเบสบอล Gap เหรอแบรนด์
แก๊ป
Gap เหรอ
ใช่เนี่ยแก๊ป
แม่อุ้ยน่ารักอ่ะ กูกระเดะกระเดะ <laughs> bomber bomber แม่อันนี้เขาเรียกเบสบอลไหมวะแกอุ้ยแม่แต่แม่ดูดิ แต่มันเป็นลายแบบโคตรเท่สแมนเตอร์เอาปะ
ขายงาน bomber อยู่
นี่แม่เสื้อเบสบอลไหม มันเป็นป้าย Sale to End Street คุณนึกว่าเกสออม พี่อย่าพึ่งคุณพี่รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวดูงานก่อนนะมีมาแค่2ลูกเลยค่ะ มีมาแค่2ลูกเลยค่ะตัวนี้ bomber อีกแล้วแม่ สวย ขยี้ใจ H&M สไตล์ bomber พี่สไตล์ bomber H&M พี่สไตล์ bomber ค่ะพี่นะคะสไตล์ bomber นะคะ ตัวนี้ค่ะ นี่ให้ดู นี่ bomber ผ้าสะอาดนะแม่นี่ตัวนี้อะไรคะมูจิไซส์ M bomber bomber ฟรีเกต bomber ว่าฉันพูดแต่คำว่า bomber กับสุดท้ายโอ้ย bomber bomber แม่เขียวขี้ม้าเขียวขี้ม้าแม่งานญี่ปุ่นจ้ะพี่ bomber bomber เทนนิสเทนนิสเทนนิส อู้ปักด้วยแก อู้ วอฮาวอดอ้อมขึ้นเอาปะแกเอาตัวผีหลอกออกนี่ไป <laughs> อ่ะ bomber bomber งานญี่ปุ่นแม่90 กิโลมา2ลูก เดี๋ยวจอมแบ่งครึ่งให้เด้อแบ่ง45 โลให้ นี่อู้สวยมากเทนนิสเทนนิสเทนนิสสไตล์ bomber
ที่ดู bomber ผสมกับ
แม่ดู
เบสบอล
ดูทรงน่ะเป็น bomber สไตล์เธอไฟหรือเปล่าไฟหรือเปล่านู่นสีส้ม ไฟไหมนู่นน่ะ นั่น น่าจะเทนนิสสไตล์ bomber
ครับ
อันนี้ติดแปะ arm ด้วยแม่ อ้าวน้องอ้อมไม่มีไมค์ไงคือชาร์จไมค์แต่ว่าไม่ได้อุ้ยแกอันนี้ก็แปะ arm แม่ดู แม่ แกจะเอาเหรออ้อมชี้โยนไปแล้วเวโก้ standard bomber ขาวแม่จ๋า สวยมากแม่ผ้าสะอาดนะคะอันนี้ไซส์2ไซส์2แม่
ไม่แบ่งเนาะ
แบ่ง45 โลดีกว่าน้อง bomber งานญี่ปุ่น90 กิโลค่ะคุณแม่ตัวนี้ป้ายโรงงานใหม่ปะนะ มี hood ไหมแม่ hood ติดหนึ่งตัว bomber สีเขียวสวยมากแม่ ยกก้อนเอียงเธอบราวนี่เหรอน้องอ้อมน้องอ้อมได้บราวนี่วินเทจนะคะน้องอ้อมไม่มีใหม่
บาร์บี้ ครับ
อัลฟา
ไหนอัลฟาเหรอ สักเฮ้ยอ้อม นี่แม่แม่ อู้
ก็สวย
สวยมากแก
ดูข้างล่าง
แม่ดูดิแม่ยกก้อน 11,900 บาท 11,900 บาทแม่ ลูกรีวิวลด300อ้อมตัวนี้ต้องเอาตรงกลางแล้วแกแล้วเอาแบบว่าตัวที่แบบว่า ธรรมดาออกดีกว่าเนาะคุณน้อง
อาจจะ ได้เลยจ้ะ
อันไหนพ่อที่บอกว่าเป็นอะไรนะพ่ออัลฟาอันนี้หรออันนี้เหรออัลฟาแม่อันนี้อุ้ยไฟเปล่า ไฟไหม แม่อันนี้ไม่แน่ใจว่าไฟหรือเปล่าแม่ไป test เองอีกทีได้ไหม
อืม
โคตรเท่เลยอะ
อืมอืมอืม
ไฟหรอ
อืมเก็บใส่
แม่แจ็คเก็ตไฟ made in USA แม่ยกก้อน 11,900 บาท 11,900 บาทค่ะลูกรีวิวลด300เหลือ 11,900 บาท เดี๋ยวเท่าเดิม <laughs> ออมเอาตัวนี้ตรงกลางได้ไหมหรือไม่ได้แล้ว <laughs> แม่เอานี้ข้างหลังนี่
ได้ได้ได้
อุ้ย อันนี้เป็นแม่แบ่งครึ่งอันนี้ต้องแบ่งครึ่งกูไม่อยากแบ่งเลยว่ะกลัวข้างล่างไม่สวยแม่ดูสิ แม่ดู สวยจัด อีก้าอีก้าอีก้าแม่อีก้า
มาเลย
bomber bomber อะไรอ้อม ยกก้อนเลยน้องอ้อมบอกยกก้อนเลยแม่ อุ้ย bomber แม่ มันเป็น bomber นะคะแล้วก็ปนไอ้เขาเรียก bomber กับเสื้อเทนนิสนะคะแม่จริงๆมันก็แจ็คเก็ตเนี่ยดูดิ bomber อีก bomber นะคะแม่ bomber ทรมานเนาะดูแบบ พี่แบบไลฟ์มันไม่เห็นคนดูอ่ะแม่ดู bomber bomber ค่ะแม่แต่โรงงานเขียนเป็น stadium jacket นะคะ stadium jacket นี่ bomber อีกแล้วแม่ bomber
ดูตรงไหนเป็นไฟ
เอซูไปฮอซี่ในกระเป๋าข้าง CO Panic Bomber
อ๋อเห็นแล้วคำว่าแจ็คเก็ต
อุ้ยเทนนิสเทนนิสแม่เทนนิสเทนนิสแขนหนังเทนนิสแขนหนัง
ฟอมมี่ฟอมมี่ไซส์ L
แกฉันเห็นเทนนิสอยู่ข้างล่างสวยมากนี่แต่หยิบยังไม่ถึงไงกลัวถล่มอ่ะ bomber bomber สองด้าน
J in the right
bomber bomber bomber
J in the right
J in the right อันนี้สวยมาก
สวยมาก
สวยมากแม่ อันนี้เทนนิสไหม เหมือนเทนนิสอะแม่นะคะ
ตัวนี้เป็น My Standard นะคะ Studio Clip
คลิปนี่ bomber แก เออสวยสวยเทนนิสสองตัวปะหรือตัวหนึ่งแม่ดู bomber
Uniqlo
Uniqlo ค่ะ bomber นี่แม่จำได้ นี่แม่ดู
ตัวนี้เป็น แบรนด์ญี่ปุ่นค่ะ
ตัวนี้เป็น
อุ้ยน่ารักจังเลยตัว M
เหมือนเสื้อเทนนิสโอ้สวยอะแกเบอร์10เบอร์10เบอร์10แม่เบอร์ 10ป๊าดอ้อมเทนนิสเทนนิส
แม่
เนี่ยเทนนิส สวยมาก
ตัดแขนอะดูค่ะ
แกขึ้นราวไหม เอาตัวนี้ออกดีกว่าตัวนี้ดูไม่ปังละ ไป สวยมากนี่จำได้แบบเหมือนเทนนิสแขนหนัง ป้ายห้อยด้วยแต่เป็นป้ายเหมือนป้ายเซลล์ร้านมือสองอะแม่ two hand อะ two hand street two hand แม่ต้องเอาอุ้ยสองด้านเธอ
แล้ว แม่
พี่เอ็ม เครื่องที่เลขอ้อมเคาะให้หน่อยดิ11900เบสบอล no เทนนิสแม่ค้าสั่น โอ้เออ เบสบอล no เทนนิส อุ้ยพี่ปังมากอะ 5,950 บาทค่ะครึ่งลูก พี่ปังมากเลยนะนี่ใครที่ขายแบบแนวสไตล์นี้นะเนี่ยสองด้านแกดู ป๊าด
เก็ต
แต่ต้องนับจำนวนตัวดูอะแม่ว่ามันกี่ตัวเนาะจะได้หารต้นทุนเฉลี่ยให้นะคะ
ยูนิโคไซส์ L
อันนี้สองด้านสองด้านน้องอ้อมไป
เดี๋ยวไปข้างโน้นเลย
อันนี้ bomber ค่ะสวยมากคุณผู้ชายเฮดเลอร์เธอโอ้โห บอกอ้อมเอา โอ้โหแม่โคตรสวยยังอ่ะดูดิ เนี่ยแม่ดู โอ้โหสวยมากทั้งลูกไปเลย
สวยมาก ใช่
ทั้งลูกไปเลยแม่ต้องยกลูกแล้วเนี่ย
แล้วแม่ มา Standard Studio คลิปค่ะ
bomber
แม่ยกก้อน
GU size L bomber แม่ดูดิ
ก้อน ยกก้อน
แม่ดู
ยกก้อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอ้อมอ้อมเบสบอลเบสบอลเบสบอลแม่
ยกก้อน
อ้อม มีแต่สวยๆเลยแม่
ใช่ไงบอกเชียร์ลูก
สวย แม่ดูดิ
เชียร์ลูกค้าเลย
มีชีฟองวินเทจด้วยไหมคุณแนนแต่ว่าเดี๋ยวจอมจะรีวิวเสื้อ cotton นะคะ แม่ดูดิ
ยกก้อนไงเชียร์ลูกค้าเลย
ขึ้นราวไหม เชียร์ลูกค้ายกก้อนเลยแม่ดูหูแม่ดู bomber ดิมันเป็นหญิงชายคละกัน แต่ต้องดูเปอร์เซ็นต์เนาะอ้อมเนาะว่าแบบว่าเสื้อเทนนิสกับพวก
bomber ค่ะ
bomber อะไรมาเยอะแต่เท่าที่จอมรีวิวตอนเนี้ย bomber มาเยอะนะคะ bomber มาเยอะแม่ดูผ้าดิสะอาดอะ
ใช่ค่ะ แบรนด์ญี่ปุ่น
Spin the satisfaction แบ่ง45โลพี่จ๋า45โล5950จ้าจำนวนตัวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว45โลปุ๊บเดี๋ยวให้พี่ยุ้ยนับจำนวนให้เลยนะคะเพราะว่ามันมาแค่2ลูกเองเสื้อไฟแตก1เทนนิสแตกหลายอยู่แต่ว่าส่วนใหญ่มาเป็น bomber นะพี่แต่โรงงานเขียนเป็น stadium jacket ค่ะ เขียนมาเป็น stadium jacket อันนี้เป็นไฟนะแม่ USA อะไรสักอย่างนี่แหละ แม่
bomber ปนกัน
ใช่ใช่นี่แม่ดู
ใครขายงานพวกนี้เลย
ใช่ใครขายแบบงานเทนนิสหรือว่าที่สไตล์ bomber อ่ะ แม่ต้องดูก่อนเดี๋ยวจอมจะไลฟ์ให้จบลูกนะมันจะได้เห็นงานว่าเปอร์เซ็นต์มันอะไรเท่าไหร่ยังไงแต่ที่สำคัญขายได้แน่นอนถ้ามาอย่างนี้แม่ เพราะว่าบางคนที่ถามหา bomber หรือว่าถามหาสไตล์สีเขียวนะเธอจำได้ไหมมีลูกค้าถามแต่ว่าไม่ดูดิ โอ้โหแม่ สวยจัด ยกลูก 11,900 บาทค่ะพี่แบ่งครึ่งลูก 5,900 5950คุณเพชรรับเท่าไหร่แจ้งจอมได้เลยนะถ้ารับ45โลหรือว่ารับเต็มลูกรับเต็มลูกลด300บาทเอาก้อนใหม่ก็ได้มีก้อนใหม่อยู่1สวยมากอันนี้2ด้านค่ะ bomber 2ด้าน จะช่าง มี H&M อีก bomber H&M เธออะไรนี่ bomber ลายโคตรเท่เลย โหแม่ มาค่ะ อุ้ยแม่ถ้าเราเก็บไว้ขายหน้าหนาวนะ สุดๆเลยนะน้องอ้อมเนาะ เก็บไว้ก่อนไหม ลงไลฟ์ก่อน <laughs> ไว้ขายหนาว พี่จ๋ายกก้อน 11,900 บาทจ้าแบ่ง
แพรวาเขาให้แกวนะ
HKL ใช่ค่ะ2 กระสอบเมื่อกี้เหรอ เอา HKL มา นี่แม่ดูเดี๋ยวนับจำนวนตัวให้นะคะรอแป๊บหนึ่งกำลังชั่งน้ำหนักอยู่ พี่หูพี่ bomber พี่เดี๋ยวจอมเทียบไซส์ให้นี่นะคะเทียบไซส์ให้เลย bomber สองด้านด้านหนึ่งเขียวด้านหนึ่งปักนะคะเป็นปักดอกไม้ปักดอกไม้อันนี้น่าจะเป็นของผู้หญิง น่าจะเป็นของผู้หญิงนะคะ เธอได้เทนนิสอีกแล้วโหเธอเทนนิสอีกแล้วนี่ แป๊บนึงนะแม่เนี่ยอันนี้เรียกว่าเทนนิส
เรียกเทนนิสเหรอ ไม่ใช่เบสบอลเหรอ
เบสบอล
เทนนิสมาจากไหนวะ
<laughs> ลูกค้าบอกแม่ค้ามือสั่นแล้วโอ๊ยเอาอีนี่กับเทนนิสเบสบอลแม่ขอโทษที ฉันไล่มาจะครึ่งลูกแล้วนะเทนนิสเทนนิสอยู่นั่นแหละแม่ดูดิไม่ได้นะ ออมข้างบนแกต้องเผื่อน้ำหนักหน่อยนะก็ดูดิเบสบอลแต่ละตัว
เออ
ตัวอย่างปังอ่ะตัวบางตัวกับโล
เอา25แล้วเหรอ
อุ้ยพี่รับครึ่งที่ยกได้เลยค่ะรับครึ่งแรกเนาะคุณพี่ 5950
อืม มีแต่ตัวหนักๆเลยนะ
ใช่ถ้าเบสบอลเนี่ยกูก็เทนนิสมาตั้งนาน อ่ะแม่อันนี้น่าจะเป็นเทนนิส เบสบอลพูดผิดไปเลย น้องเอามาอีกกี่โล อีก13 โลนะแม่ มีเปิดกระโปรงวันนี้น่าจะยังไม่เปิดคุณมิ้นเดี๋ยวทักหาได้ไหมแบบว่ารายการจอรีวิวเยอะมากเลยอ่ะ <laughs> อยากเปิดทุกงานแต่โรงงานนี้รายการเยอะมากนะคะแต่ว่ามาน้อยมาอย่างละน้อยบางทีมา3 ลูก2 ลูก5 ลูกลูกหนึ่ง
ดู บอมเบอร์บุฝน
ขอบคุณจากคุณน้องแป๊บนึง bomber เทนนิสเทนนิส เทนนิสเทนนิสถูกแล้วเทนนิส เฮ้ยเบสบอล อุ้ย อ่ะไป เบสบอลเบสบอล วีอ้อมต้องถ่ายรีวิวนะ ถ่ายปุ๊บหมดปั๊บ พี่หนุ่ยจ๋า พี่ <laughs> หนุ่ยจ๋าอีกแล้วกูหนุ่ยบอกกูเพิ่งโอนเงิน พี่หนุ่ย เดี๋ยวจอมทางหาคุณมินถ้าจะได้รีวิวอ่ะแต่ว่ากระโปรงคอตตอนมากี่ลูกวะจำไม่ได้เลยได้เสื้อไฟคุณเพชรได้เสื้อไฟ1ตัวนะอันนี้ไฟ
เอานี่เอานี่บอมเบอร์
เป็นไฟ1ตัวมันเขียนว่า Made in USA อันนี้ซาร่า อันนี้ซาร่าอันนี้แปะอาร์มนะคะแม่ ไปค่ะ เราดูน้ำหนักแป๊บหนึ่ง เราดูน้ำหนักแป๊บหนึ่ง
วางเลย ทิ้งลงกับพื้นก่อนก็ได้ เออ
ไม่อ้อมนะเขาว่าคำนวณไม่แขวนมาแล้วนะเธอ
หรอ
เขาไล่ทุกวันนะ รอแป๊บนึงนะแม่รอน้ำหนัก อันนี้อีก้าลุ้นก่อนว่าอีก้า
4 โล
อีกประมาณ4 โลอ่ะอีก้าสวยมากน่าจะเป็นคุณผู้ชายนะแม่ตัวนี้นะ ตัวนี้เป็นกลาเซียไซส์ M หญิง
เดี๋ยวก่อน
<laughs> เดี๋ยวก่อนอานนท์
เดี๋ยวก่อน
bomber โอ้ แม่เจ้า เบสบอล นะเบสบอลเบสบอล แม่ ปัก hood มีป้ายนี้มี hood ค่ะคอกลมก็มีแม่ อันแม่อุ้ยตัวนี้สวยมากแม่ดู แต่ถ้าได้ลายมังกรมาสักตัวหรือว่าลายปลาคาร์ฟมาสักตัวเนาะ
อีกแล้ว
ปักอีกคุณแม่ของคุณเพชรป้ายดูดิ นี่แม่ อ้อมเตรียมฝั่งนี้ก็ได้เอาทางนี้จะเอาหมวกหรือเสื้อคอตตอนก่อนลูกค้าจะดูหมวกหรือเสื้อคอตตอนก่อนต่อจากบอมอันนี้มาอาจากไอ้อย่างเงี้ยไอ้อะไรวะเนี่ยไอ้ เบสบอล
สองด้าน
สองด้านนะคะแม่ อีนี่จะเรียก bomber เบสบอล มวยอีกตัวมาอุ้ยคุณแม่ตัวนี้
สุดท้ายแล้ว
เอาหมวกก่อนดีกว่าพี่ว่าหมวกจำนวนน่าจะน้อยกว่าเสื้อคอตตอนเสื้อคอตตอนค่อยปิดจบดีกว่าเสื้อคอตตอนต้องมี500ตัวนะแม่ฉันไร้เหนื่อยนะฉันนั่งดีกว่า
เท่าไหร่อ้อม เอา20
อ่ะแป๊บหนึ่งแม่อุ้ย
โอเค
ได้อีกปะหรือพอยัง ได้ของพี่ของคุณพี่หมวยต่อจากอันนั้นก่อน <laughs> เดี๋ยวหนูเรียกหนูไปเรียก พอยัง
20
จบแล้วนะคะตัวนี้จะไม่ถึงนะคะต่อไปเป็นเซต2ต่อไปเป็นเซต2ค่ะต่อไปเซต2 5,950 บาทจำนวนตัวกำลังนับ ทีนี้จำนวนตัวจะมากจะน้อยมันต้องขึ้นอยู่กับตัวไซส์เล็กไซส์ใหญ่ผนังผ้าบาง ไนกี้ค่ะคุณแม่ตัวนี้ไนกี้ ไนกี้เลยค่ะคุณแม่ตัวนี้ไนกี้เลยนะคะ ไนกี้สองสีด้วยนะอันนึงสีเปลือกไข่อันนึงสีเปลือกคน <laughs> บอแมน
เป็นว่านิวยอร์กยังกี้
Y NY นิวยอร์กยังกี้
อุ้ย
แม่
อุ้ย
ปังอันนี้เซ็ตล่าง
มังกร
ได
นี่
ดูตรงไหนโอ้ แม่มังกรแม่มังกร แม่มังกรค่ะ
สีแบบ
โอ้โธ ใส่ได้สองด้านด้วยหรือเปล่า แม่เป็นมังกรเจแปน มีลายเซ็นไหม
เป็นประเทศญี่ปุ่น
แม่มังกร คิดว่าแขนสั้นเบสหนูว่าคิดว่าเหมือนกระสอบส้มที่มันเป็นแขนหนังล้วนอะตอนหนูคิดนะ แม่
เป็นมังกรแล้วก็เป็นประเทศญี่ปุ่น
นี่แขนหนังนี่เบสบอลแขนหนังแบบว่าคลุมสะโพกนี่คลุมสะโพกนะแม่อันนี้คลุมสะโพกนะอันนี้เป็นเบสบอล เบสบอลไม่ต้องชั่งแล้วโยนเลยดิ อ่ะแล้วเธอไม่แขวนเหรอตัวมังกรเลยนะ แก๊ปค่ะคุณแม่แก๊ปค่ะเบสบอลเบสบอล อู้พี่45โล5950ค่ะ5950จ้า5950
มองเห็นหรอ
มองไม่เห็นหรอกแต่ว่าเดี๋ยวเราก็หยิบอีกทีไงเดี๋ยวเราหยิบอีกทีตอนโชว์แบบว่าพรีวิวสุดท้ายพี่จ๋าเหลือก้อนใหม่ก้อนเดียวอันนี้โชว์ไปแล้ว
ใกล้ๆมองไม่เห็น
จ้ะ อันนี้สองด้านค่ะแม่สองด้าน bomber สองด้านจ้า ต่อไปจ้าคุณพี่ตัวนี้เป็น bomber นะคะแม่ bomber ค่ะ bomber ตัวนี้เป็น bomber อีกหนึ่งตัวค่ะเป็น bomber Uniqlo ด้วย Uniqlo งามเนาะคุณพี่เนาะ ตัวนี้เป็น Uniqlo ชายใหม่มากตัวนี้ไปดูใหม่ ต่อไปค่ะโอ้ยอันนี้เป็นเอียงนอนนี่อุ้ยใส่ได้สองด้านแม่ด้านหนึ่งขนแกะด้านหนึ่งขนไม่แกะนะคะ <laughs> อันนี้ เป็นไม่รู้ หนูไม่รู้เหมือนกัน ตัวนี้เป็น bomber แบบโคตรเท่ลายชิโน่แม่ กำลังนับจำนวนตัวค่ะ แม่แป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งพอดีตอนนี้
นับทางนี้ก่อน
ตอนนี้กำลังทั้งแพ็คของแม่ทั้งเอาของขึ้นรถทั้งอีหยังหลากหลายมากเลยนะคะ พนักงานหมื่นคนยังไม่พอเลยตอนนี้อยู่ดิ พูดซะแบบ
ถูกไหม
อู้ bomber ค่ะเดี๋ยวกำลังนับจำนวนตัวเซตแรกค่ะพี่ กำลังนับเซตแรกอยู่นะคะ bomber อุ้ย
แขนหนังไงแขนหนัง
หอมจัง แขนหนังก็แพงเลยค่ะอุ้ย เบสบอลเบสบอล นี่งามบองามบอ งามไหมลูกค้างาม bomber ค่ะ bomber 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 มาอีกแม่ bomber โคตรเยอะเลยน่ะเนี่ยจริงๆต้องเขียนว่ากระสอบ bomber นะนี่ bomber บนเทนนิสนะพ่อเนาะมันต้องอย่างนั้นนะแม่
บนเบสบอล
กูเป็นอะไรกับเทนนิสมากปะเนี่ย อ่ะสองด้านนะคะ สมองจอมเหมือนมันเหมือนแปลกๆแม่มันแบบว่าเธอว่าสมองฉันแปลกปะ <laughs> พูดปุ๊บลืมปั๊บ
ดี
Uniqlo bomber
ยู
bomber อีกตัวนึงอู้โคตรเท่เลยตัวนี้แม่ดูดิโคตรเท่อะ เดี๋ยวนับให้แล้วจะได้คำนวณจำนวนตัวนะแม่อุ้ยป้ายห้อยใหม่อีกแล้วแม่ ป้ายห้อยแบบว่าป้ายห้อยแบบ ป้ายห้อยแบบ two hand อะแม่ เนี่ย อู้วันนี้ฉันคืออึดถวาอึดมากอู้ แชมเปี้ยนแชมเปี้ยนแม่ เบสบอลแชมเปี้ยน Converse Converse แม่นี่เซ็ต2ให้เอา5950ค่ะส่งของวันนี้ได้ไหม ส่งวันนี้ได้เลยปะ เต็มไหม
เจ็ด
ได้ประมาณกี่ตัวแป๊บหนึ่งค่ะน้องอ้อมกำลังนับอยู่นะคะทุกคน bomber เดี๋ยวดูก่อนรับหนึ่งกระสอบพี่คุณนกได้เลยค่ะได้ก้อนใหม่นะพี่นะถ้าก้อนใหม่ก้อนหนึ่งกระสอบเต็มเนาะพี่เนาะอันนี้หนูแบ่ง45โลอยู่ bomber พี่ดูบุคคลด้วยได้ดิ พี่นกรับก้อนใหม่ไหมฮะ พี่คือปังมากเลย อันนี้หนูต้องขออนุญาตเปลี่ยนชื่อนางเด้เป็น bomber ปน เบสบอลเนาะ ลงไลฟ์ วันนี้หนูตายเนี่ยอุ๊ยตั้งแต่เช้าไลฟ์หกกระสอบอะ เช้าไลฟ์6นี่ตอนบ่ายอีก3แล้วก็จะเอาให้ได้6เหมือนกันไงแม่นะคะอุ้ยปังแทบซาร่าเหรอซาร่าซาร่า มันจะตายตอนเสื้อ cotton นี่แหละเสื้อ cotton มันเยอะนะคะแต่จอมกะว่าจะไลฟ์เสื้อ cotton ท้ายสุดแล้วมีของพี่หมวยด้วยนะคะของพี่หมวยมีคูลอตลูกนึง พี่หมวยฝาก โอ้ยอย่างนี้ bomber bomber พี่ bomber อันนี้เซตนี้ว่างนะคะใครรับ45โล 5,950 บาทค่ะพี่อุ้ยเธอ แคนาดา ป้ายเป็นแคนาดา พี่ดูโอ้โหวันนี้โคตรเจ๋งอ่ะโคตรเจ๋งเลย นะคะโคตรเจ๋งเลย นี่เขียวขี้ม้าอึมลืม โอ้สีชมพูคุณแม่ตัวนี้สีชมพู สวย มี91ตัวค่ะแต่มันต้องนับเซต2ด้วยนะแม่จะถึงจะรู้ว่ากระสอบหนึ่งมีเท่าไหร่แต่ว่าเซตแรกมี91ตัว91ตัวค่ะ91ตัวแม่ตกตัวละ65บาทแต่ว่าบอกเลยว่า bomber ทำราคาได้แน่นอนนะคะบอกเลย bomber ทำราคาได้แน่นอนค่ะขนาดจอมแบบอู้สมัยประมูลนะแม่แบบว่าเปิดที่100เลยนะเปิด100นะ อุ้ยดูดิ เธอเบิ้ง เธอเบิ้ง แบรนด์อะไรวะเนี่ย เธออ่านว่าอะไร Heritage Bank Heritage Bank แม่อ่ะตัวนี้เป็น bomber ป้ายห้อยมาอีกแล้วแม่ดูป้ายอันนี่ไหม สีแดง bomber มาพ่อช่วยรีวิวหน่อย ฉันจะได้ไปหมวกก่อนนะหมวกเสร็จแล้วก็
M
H&M หมวกแล้วก็เสื้อ cotton หมวก
Uniqlo
Uniqlo แม่ดูป้ายไอ้นี่ดิเนี่ย ป้ายไอ้นี่น่ะ bomber
Uniqlo
Uniqlo อีกแล้วคุณแม่อุ้ยแบรนด์ก็มาอยู่นะเธอ Uniqlo ราคาพี่นึกเหลือ45โลสุดท้าย 5,950 เซตนี้แหละที่จอมรีวิวอยู่ ป้ายห้อยอย่างนี้มาลายแห้งนะคะไม่ใช่ป้ายห้อยมือหนึ่งมันเป็นป้ายห้อยเหมือนเราไปตัดสต็อกร้านมือสองมาพี่นะคะ มา ตัวนี้สวยมากแบรนด์อย่างนี้ GU ไซส์ L ชายจ้า ป๊าด two-tone นี่ two-tone 5950 45โลจ่ายยกก้อนหมดแล้วนะ หมื่นเอ้ยไม่ใช่ป้ายห้อยอีกแล้ว bomber สไตล์ผ้ายีน เออฉันไม่ก้มนะเธอยื่นมา อันนี้แบบสองด้านค่ะเป็นบุคคลแกะหนึ่ง UV กัน UV ไหมหรอพี่ จอมีแจ็คเก็ตเยอะมากเดี๋ยวพี่รอเป็นดูเป็นตัวตัวได้ไหมคะมันหลายรหัสมากเลยอ่ะพี่มันหลายรหัสมาก zipper มาเยอะมาก adult zipper jacket ก็มานะแม่มันเยอะนะคะมา โรงงานนี้มีแจ็คเก็ตเยอะมากนะคะตอนเลือกสต็อกยังเลือกไม่ถูกเลยแม่ไม่รู้อะไรเป็นอะไรนะคะ แปลเอาโดยสัญชาตญาณนะคะเพราะว่าเราเป็นคนเก่งเนาะ
H&M อีกแล้ว
H&M แม่แล้วดูไอ้ป้ายนี่แม่แบบลาย เนี่ยมันเป็นป้ายของ Two Hand Street อย่าง
เนสิ
Genesis ป้ายแหมเอ็มดูดิเนี่ยดูดินี่มือหนึ่งแม่ดูโอ้โหเธอเยอะมาก เนี่ย
งานเลอะ
ดูดิ
งานเลอะสต็อก
เหมือนงานลดสต็อกร้านมือสองอ่ะแม่ อย่างเช่นสมมติว่าเจ้ามาเปิดร้านขายผ้ามือสองเนาะแบบคัดเกรดสวยๆแหละแล้วทีนี้ก็พอแบบเขาโละมาก็เป็นป้ายของเขาเลยอ่ะอันนี้ดังนะในญี่ปุ่นน่ะแม่ Two End Street เนี่ยสวย งานที่ลงเอาเลทมาพี่สายชนบอกเนี่ยมันเป็นป้ายอันนี้เลยอ่ะนะคะ ใช่ใช่จะใหม่เลยสวยเนี่ยโอ้โหเยอะมาก เยอะมากค่ะ งามงามงามป้าตัวนี้ไหมแบบ คือเหมาะเถอะวะ เหมาะเนาะ สองด้านอุ้ยมาดูดิชอมบอกแล้วนะว่ามันปรัง เนี่ยดูดิ bomber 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 ไซส์ L Lolly Farm Bomber รับเพิ่ม45ได้เลยค่ะพี่อุ้ยพี่ มีทั้งป้ายนี้แล้วก็ป้ายนี้นะคะอันนี้น่าจะเป็นสาวๆเศร้าสาวเตอะนะคะ หมดค่ะขอบคุณค่ะพี่นกอุ้ย ฉันนึกว่าอันแบรนด์ดังนะ สู ตกใจมากเลยนะคะ ไม่รู้อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนจะผ้าฟลีซนะคะอันนี้เป็นแบบเทนนิส เบสบอล นะเบสบอลมา ตัวนี้เป็น Design Only Original แบบเลิศ ส่งวันนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่ารถมันเต็มหรือเปล่านะคะพี่เพราะตอนนี้ก็เหมือนจะปริมปริม <laughs> ปริมปริมอยู่นะ ป้ายนี้ปังค่ะหนูเปิดมา6ยังแบบประทับใจทุกรหัสอยู่แต่ทีนี้พี่หนูจะบอกเลยว่าแต่ละโรงงานไม่ได้สวยทุกรหัสหนูบอกเลยนะบางโรงงานก็มีตัวที่ไม่สวย